เรื่องมันเกิดขึ้นเพราะฉันทำโทรศัพท์หายที่แม่ห้องสอนพี่แนนพิ่งมีรูปสิงมาจากมือถือพี่อ่ะตอนนี้เลยนิเอาไงอ่ะพี่จะไปเอาคืนนิเสร็จยังแป๊บฉ่อเก็บผมอยู่กับยาและน้องเต๋าผมเก็บมือถือได้เอาอยัาง ฉันได้พบว่าสิ่งที่ฉันทำหายสร้างโลกใหม่ให้เด็กคนนี้และสิ่งที่ฉันได้กลับมากลับมีค่ามากกว่าเปิดมุมมองใหม่ด้วยสปีดความเร็วใหม่ d ีแท็ก i รายเน็ต 3G ที่เร็วกว่าให้คุณมากกว่า